สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยนะครับผมก่อนอื่นมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับแก้วด้วยนะครับผม วันนี้นะคะผมนี่แก้วเองเนี่ยมีเว็บเติมเกมนะครับเว็บใหม่เลยนะครับมาแนะนำน้องๆนะคะย้ำว่าเป็นเว็บเติมเกมนะครับผมพวกเกม ไอ ดี Free Fire ทั้งหลายแหล่นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้งานนะครับผมการเติมหรือว่าจำนวนเพชรเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Till I collapse. I've been moving too fast, got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance. You
โอเคครับผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวเพจก่อนเลยนะคะผมตัวนี้นะคะจะเป็นเพจ Facebook นะคะผมชื่อว่าเติมดีนะคะผมนี่ก็เป็นบริการเติมเกมออนไลน์นะคะผมจำหน่ายบัตรเติมเงินราคาถูกนะคะเป็นระบบเติมเงินออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกเนาะว่าเพิ่งเปิดใหม่นะคะผมตอนนี้ทางเพจนะคะมีกิจกรรมก็คือถ้ามีคนติดตามครบนะคะผม หนึ่งพัน ผู้ติดตามในเพจนะคะของเว็บเติมดีนะคะจะมีการแจกเพชรฟรีไฟนะคะซึ่งกติกาง่ายมากเลยทุกคนคือกดถูกใจและกดติดตามเพจนี้นะคะกดไลค์ อ่ากดแชร์โพสต์นี้ให้เพื่อนเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ของตัวเองนะคะ ยู ไอ ดี เกมเนาะแล้วทางเพจเนี่ยจะมีการสุ่ม ยู ไอ ดี นะคะ แจกเนาะจำนวน ห้าร้อยสิบเจ็ด เพชรนะคะจำนวน ห้า รางวัลสำหรับผู้ที่ทำตามกฎกติกานะคะก็ยังไงเนี่ยฝากตัวเพจของเติมดีด้วยนะคะผมเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันต่อ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวเว็บนะคะเติมดีนะคะก็หน้าตาแบบนี้เลยมีการเข้าสู่ระบบนะคะต้องบอกเลยว่าเราต้องทำการล็อกอินนะคะเข้าสู่ระบบก่อนที่จะไปดูว่า เพชรเป็นยังไงแล้วก็ราคาเป็นยังไงเติมแบบไหนนะคะเดี๋ยวพี่แก้วจะสอนตั้งแต่การสมัครเข้าสู่ระบบตัวนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะที่สมัครสมาชิกนะคะอันดับแรกเราต้องสมัครสมาชิกของเว็บนี้ก่อนนะคะก็รายละเอียดในการสมัครสมาชิกเนาะก็จะให้ใส่ชื่อบัญชีผู้ใช้งานนะคะ username เนาะแล้วก็รหัสผ่านนะคะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านเนาะแล้วก็อีเมลนะคะที่ใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็เบอร์โทรจริงนะคะผมไม่ใช่แบบใช้เบอร์โทรมั่วๆนะอันนี้แล้วก็ให้ติ๊กว่าแบบเราไม่ใช่บอทนะคะเราก็สมัครสมาชิกอันนี้คือข้อมูลที่เราสมัครสมาชิกนะคะเดี๋ยวพี่แก้วขอเวลาสมัครสมาชิกสักครู่นะคะผม หลังจากที่พี่แก้วนะผมทำการสมัครสมาชิกเรียบร้อยนะคะผมมันจะเด้งมาที่หน้าหลักอันนี้ก็คือหน้าหลักของตัวเว็บนะคะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยก็คืออ่ามุมบนนะคะผมทางขวามือเอ้ยซ้ายมือเนาะจะมีเครดิตนะคะแล้วก็กล่องจดหมายเนาะแล้วก็ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นด้านเขาเรียกนะด้านขวานะคะก็จะเป็นชื่อที่เราทำการลงทะเบียนนะคะแล้วก็จะมีรายละเอียดตรงนี้เนาะพวกเกี่ยวกับการเติมเงินประวัติการเติมนะคะแล้วก็ออกจากระบบนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ในนี้มีเติมอะไรบ้างนะคะผมนี่ เติมก็มีหลายเกมทุกคนก็มีแบบบัตร Garena ก็มีนะคะ Free Fire นะคะ อย่างพี่แก้วเนี่ยคือ Free Fire แน่นอนเนาะแล้วก็ อาร์ โอ วี นะคะผมมี Ragnarok พับ จี Mobile นะคะผม Mobile Legends อุ้ยเยอะมากนะทุกคน ทุกคนแบบเข้ามาดูได้เลย นี่เขารองรับหลายเกมอยู่นะคะนี่ มี Genshin ด้วยนะทุกคน เออ โอ้ก็เยอะอยู่นะทุกคน โอเค มี Honkai ด้วยนะคะสำหรับใครที่เล่น Honkai ก็มีนะคะ ก็โอเค ถือว่าเกมเว็บนี้รองรับได้หลายเกมนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองในส่วนของ Free Fire ดีกว่า อ่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะคะ หลังจากที่เราเลือกเกมที่เราเล่นแล้วเราจะเติมนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเขานะคะ ตรงนี้ให้ระบุ ยู ไอ ดี เกมนะคะของเรานะคะผม ใครจำได้ก็พิมพ์ได้เลยเนาะ แต่ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ ให้ดูที่ อ่ะ อันนี้พี่จะใช้อีกรหัสหนึ่งนะทุกคน ให้เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์เรา มันจะมี ยู ไอ ดี อยู่ตรงด้านล่างของไลฟ์เราเห็นไหม มุมข้างล่างขวามือที่จะเป็น สองศูนย์สามสี่สี่สองสามหนึ่งสามเก้า ตรงนี้คือ ยู ไอ ดี ของทางเกมเรานะคะทุกคน อ่ะ ให้ทำการคัดลอกมา เราคัดลอก ยู ไอ ดี สำเร็จนะคะสำหรับใครที่แบบ แบบจำไม่ได้นะคะ โอเค แล้วเราก็เอา ยู ไอ ดี นะคะ มาวางตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็เท่าที่พี่แก้วดูเนี่ย อ่ะ สมมติว่าเราเลือก สามสิบสาม diamond ตรงนี้เห็นเห็นยอดไว้ทุกคน มันคือยอด สิบ เครดิต สิบ เครดิตก็คือ สิบ บาทนะคะทุกคนค่ะ หกสิบแปด เพชร ก็ ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชร ห้าสิบ บาท สามร้อยสิบ เพชร เก้าสิบ บาทนะคะผมไปเรื่อยๆ นี่ คือเท่าที่ดูราคาของเพชรเนี่ย แล้วก็จำนวนเพชรอะเท่ากับเว็บเติมเกมปกติเลยนะ เออ เหมือนเขาบวกแบบเขาเรียกนะ บวกโบนัสให้เรียบร้อยแล้วในตัวนะคะผมก็สะดวกมากเลยนะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยถ้า ใครจะเติมนะทุกคนแนะนำให้ตรวจ ยู ไอ ดี ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าหากเรากรอก ยู ไอ ดี ผิดนะคะ แล้วถ้าระบบทำการเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวเว็บหรือตัวตัวระบบเนี่ยเขาจะไม่ทำการคืนเงินให้นะคะผม ฉะนั้นตรวจสอบให้ดีนะคะ ตรวจสอบให้ดีอ่ะก่อนที่เราจะ ดูว่าเติมเข้ารหัสยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการเติมเครดิตดีกว่าว่ารองรับอะไรบ้างนะคะผม โอเค ก็ ถือว่าสะดวกในน้องๆหลายๆคนนะคะ ก็ในนี้นะคะผมมีเติมผ่านตัวอังเปา Wallet ฟรีค่าธรรมเนียมนะคะผม แล้วก็เติมผ่าน gift code นะคะฟรีค่าธรรมเนียมเหมือนกัน gift code เนี่ยก็ในอนาคตนะคะ ทางตัวเว็บนะคะ หรือว่าตัวเพจเนี่ยเขาจะอาอาจจะมีการแจกโค้ดมาให้เรานะคะผม อันนี้ในอนาคตเนาะ แล้วก็เติมผ่านตัวพร้อมเพย์นะคะผม คือแอปธนาคารรับทุกธนาคารแล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมเช่นเดียวกัน ซึ่งจะสะดวกกว่า เขาเรียกอะไรนะ เว็บเติมเกมที่พี่แก้วเติมนะคะ เพราะว่าน้องๆหลายๆคนน่ะ ในแคนพี่แก้วเนี่ยแหละ ชอบให้พี่แก้วเติมเพชรให้ เพราะว่าเว็บเติมเกมอ่ะ มันจะต้องชำระเงินผ่าน Shopee Pay แล้วน้องๆหลายๆคนน่ะจะไม่มี Shopee Pay จะมีแต่ Wallet นะคะ ฉะนั้นต่อไปนี้น้องๆเติมเองนะคะผม เพราะว่ามีเว็บนี้ให้แล้วนะคะผมเติมผ่านอังเปา Wallet นี้ได้เลยสะดวกมากไม่ต้องทักหาพี่แก้วแล้วนะคะผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเติมกันดีกว่า เดี๋ยวพี่แก้วจะลองเติมเงินเข้าตัว รหัสเมื่อสักครู่นะคะผม อ่ะ พี่แก้วเลือกแบบเป็นพร้อมเพย์แล้วกันเนาะ อ่ะ พี่แก้วน่าจะสะดวกพร้อมเพย์มากกว่า อ่ะ อันนี้คือหน้าตาของโอน เอ่อ โอนได้ทุกธนาคารเนาะ กรุณาหลีกเลี่ยงช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะคะ เพราะว่าธนาคารปิดปรับปรุงนะคะผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราลองเลือกจำนวนกัน พี่แก้วน่าจะเติมสัก สองร้อย เครดิตแล้วกันเนาะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเติม สองร้อย เครดิตกัน อ่า เขาก็จะเด้งตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวสแกนนะคะผม เพื่อให้เราสแกนเงินเข้าไปนะคะ โอเค โอเค อันนี้นะคะ พี่แก้วดำเนินการเติมเงินผ่านตัวธนาคารเรียบร้อยนะคะ พอเราสแกนเสร็จปุ๊บ โอนเงินปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นทันที คือไวมาก คือไวมากจริง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า นี่ทุกคนเห็นไหม มุมบนซ้ายมือเครดิตพี่แก้วจากศูนย์ขึ้นเป็นสองร้อย นี่ อันนี้เลยนะคะ เห็นไหม อ่ะ น่าจะมองเห็นอยู่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมเงินแบบอื่นดีกว่า ถ้าเป็นตัวอังเปา Wallet นะคะ โอเค อ๋อ มันจะเป็นเหมือนการส่งลิงก์ส่งของขวัญ เราต้องสร้างซองของขวัญน่ะ ในตัวของ Wallet นะ มันจะมีวิธีการบอกอยู่ทุกคน ตรงนี้เขาจะมีวิธีการสอนนะฮะ
วิธีการชำระเงินผ่านทาง True Wallet รูปแบบซองของขวัญ
อันนี้คือไปเปิดดูกันต่อเองนะทุกคน <laughs> อันนี้เปิดดูต่อเองนะ โอเคไหม ก็คือเป็นการเติมผ่านนะคะผม เหมือนเราต้องสร้างซองก่อนเพื่อที่จะเอาลิงก์เนี้ยมาวางนะคะ แล้วก็ทำการกดยืนยันนะคะ เงินก็จะเข้าเช่นเดียวกันนะคะผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองเติมกันดีกว่า อ่า โอเค กลับมาที่หน้าเดิมนะคะ พี่แก้วขอเอารหัสอีกครั้งนะคะผม โอเค ตึ๊ด ตอนนี้นะคะผมพี่แก้วมีเพชรอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไดมอนด์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเติมแล้วเข้าไวจริงไหมทุกคน โอเค อ่ะ พี่แก้วนะคะ เติมมา สองร้อย เครดิต นี่ พี่แก้วจะเติม หกร้อยเก้าสิบ ไดมอนด์นะคะ ที่ สองร้อย เครดิตนะคะ เราลองยืนยันกันเลย เขาบอกว่าใช้เวลา หนึ่งถึงห้า นาที เราดูพร้อมกัน เฮ้ย ซื้อเสร็จแล้วเหรอ อ่า ซื้อเสร็จแล้ว พี่แก้วมาดูในเกม เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย นี่คือไว อันนี้แอบตกใจนิดนึงคือไวมาก คืออ้าวโอเคอ่ะ อันนี้พี่สลับจอให้ดูแบบกระทันหันเลยนะ กระทันหันคืออะไรวะ โอเค เข้ามาแล้วนะผมเป็น แปดร้อยยี่สิบเก้า นะคะ บวกกับ เอ่อ มันบวกกับของเดิมไปเนาะ เฮ้ย ถือว่าโอเคนะ ถ้าใครต้องการความไวนะ แต่ย้ำว่าต้องระบุ ยู ไอ ดี ให้ถูกนะคะผม ถือว่าสะดวกมากๆนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ อ่า มีอย่างอื่นอีกไหมเอ่ย มีบริการบัตรเติมเงิน อันนี้เมื่อกี้พี่แก้วลองแบบเติมเกมให้ดูเนาะ อันนี้เป็นในส่วนของบัตรเติมเงินนะคะ ก็มีเป็นบัตรเงินสด True Money บัตรเงินสด เอ่อ เอ เอส เนาะ One Two Call นะคะผม Garena นะคะ เอ้ย มี Nintendo ด้วยทุกคน มี Netflix ด้วย เชตาบู ขอดูหน่อยละกัน ไหนๆก็เข้ามาละ อ่า เลือกราคาบัตรที่ต้องการของ Nintendo นะคะผม โอ้ มีเติมในนี้ด้วยอ่ะ โอ้ ดีจังเลย กลับไปหน้าเมื่อกี้ยังไง แป๊บหนึ่งขอดู Netflix หน่อย <laughs> เป็นสาวก Netflix อยู่นะคะผม เอ้ย โอเค ห้า อ๋อ วัซันเดย์ โอเคเลย แล้วก็ต่อไปเป็น ไอ ดี เกม ไอ ดี เกมเหรอ พี่แก้วขอดู อันนี้คือพี่แก้วดูเว็บไปพร้อมกับทุกคนเลยนะ เพราะว่าพี่แก้วก็เพิ่งสมัครเข้ามาครั้งแรกนะคะผม ตอนนี้คือยังไม่มีหมวดหมู่ ไอ ดี แน่เลย แต่ว่าอนาคตน่าจะมีในส่วนของตัว ไอ ดี เกมนะคะ บริการฟาร์ม อ่า เดี๋ยวเขาหน้าทางเว็บน่าจะมีเพิ่มเติมเข้ามาให้นะทุกคน อ่า อันนี้ก็คือหน้าของเกมออนไลน์เมื่อสักครู่แหละที่อยู่ตรงด้านหน้านะครับผม ก็เติมเงินมือถือ อ่า ก็เติมผ่านพวกนี้ได้นะครับผม ดี แท็ก True อะไรนะคะผม อุ้ย ถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเลยทุกคนต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ถึงจะเข้ามาในหน้าพวกนี้ได้นะ พี่แก้วว่ามันสะดวกนะ แล้วก็บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะผมจะได้ไม่ต้องมาคอยแบบทักเรียกพี่แก้วว่าพี่แก้วเติมเพชรให้หน่อย พี่แก้วเติมเพชรให้หน่อย อันนี้เลยง่ายมากนะคะผมก็ทุกคนครับผมเดี๋ยวพี่แก้วเนี่ยจะทิ้งลิงก์นะครับของการ เอ่อ เขาเรียกนะ ลิงก์ของเว็บไซต์นี้นะครับผมเว็บเติมดีนะครับผมไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ใครอยากได้ให้ไปกดที่ลิงก์นะคะ แล้วก็ไปสมัครสมาชิกได้เลย มาทุกคนสุดท้ายและท้ายสุดนะคะผมของรอบนี้นะคะ เรามีกิจกรรมนะคะผมแจกให้กับสำหรับคนที่ดูคลิปพี่แก้วจนถึงช่วงท้ายนะคะผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะดูไม่ถึงช่วงท้ายก็เป็นได้ แต่ว่าใครดูถึงก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ พี่แก้วมีคำถามง่ายมากๆ ถ้าใครดูมาตั้งแต่ต้นนะคะ พี่แก้วขอถามว่าคลิปนี้พี่แก้วเติมเครดิตนะคะผมไปจำนวนเท่าไหร่ หรือว่าจำนวนกี่เครดิตนะคะผมเป็นจำนวนบาทก็ได้เออเพราะมันก็คือคำเดียวกันเนาะเติมไปเท่าไหร่นะคะผมให้พิมพ์คำตอบนะครับคำถามที่พี่แก้วถามแล้วก็ slash ด้วย ยู ไอ ดี เกมของน้องนะคะผมมาใต้คลิปนี้นะคะผมพี่แก้วจะสุ่มแจกนะคะผมหกสิบแปดเพชรจำนวนห้ารางวัลนะคะผมก็ขอปิดรับนะคะผมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะผมหรือว่า หกโมงเย็นนะคะ ฉะนั้นใครดูจบพี่ยินดีด้วยนะครับผมแล้วก็จะทำการสุ่มแจกนะคะผมที่ช่องนี่แก้วเองนะคะผมโดยการอาจจะทำเป็นคลิปนะคะสุ่มแจกอีกทีนึงยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะผมช่องนี่แก้วเองแล้วก็ทางเพจอย่าลืมนะเพจเติมดีแล้วก็ลิงก์นี้จะอยู่ด้านล่างนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้พี่แก้วขอตัวก่อนครับ บ๊ายบาย